เกือบหัวโป๊กเลย
เอา ให้น้องลงให้น้องลง
เย้ จะมาลงเก็บ ท่านกำลังเข้าสู่บน
ทำไมรอบนี้เข้าได้เร็วจังคะ
ยังไม่เข้าเลยค่ะ
มาเล่นเฮาทำไม ให้เราจะบ้าจะสิ ไม่ใช่ไม่ได้โดนเกมมากเลย เป็น หนีแล้ว
ร้องเพลงสิคะ
ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งตา ใส่ใจไม่ใช่ตา จะไปแกดอกไม้อย่าไปหัว ชีวิตไทย เป็นไอเรื่องมาใช้ด้วยนะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ จะพาไปเห็นบัว ที่รถไถนา จบแค่นี้ค่ะพอได้แล้ว เดียว น้ำโค้กขวดเล็กกว่าน้ำเปล่า
พี่ป้า เป็นไงคะมากินข้าววันนี้ร้านอาหารเป็นไงบ้างคะ
ใครอยากเอาน้ำยอด
ยอดเลย
ยังไม่กินเลยรู้แล้วสุดยอด
เบวันนี้เป็นไงคะร้านอาหารเป็นไงบ้างคะ
พี่แอลไปช่วยกันเสิร์ฟน้ำกันเนาะ
<laughs>
ตาช่วยกันเสิร์ฟ
แก้มหมูเหรอครับเป็นไงคะร้านอาหาร
เบ
เดี๋ยวแก้มหมูจะไปกินข้าวของแก้มหมูแล้ว ไปหาแม่เลย
น้ำแข็งอันนี้
เอามาด้านนี้ก็ได้
ของพี่ป้านะพี่ป้าน้ำแข็ง
ร้านแบบว่า
เอาสักสามก้อนมั้ง
เดินมาเลย
สามก้อนเลย
ไปกินข้าวไปกินข้าว
แต่ เบต้าเป็นคน แม่คะเปิดตรงนี้เนี่ยค่ะ
ให้ป้าเปิดนะลูก
แม่ป๊าป๊าเปิดหน่อยค่ะ
โอ้หนูได้ค่ะเทเอาคืน อ๋อดูพนักงานเสิร์ฟน้ำค่ะ
แม่เอาน้ำอะไรคะของแม่น่ะ
น้ำโค้กค่ะน้ำโค้กหน่อย
หนูลิ้นเบาๆนะครับบีเพราะว่าน้ำโค้กมันจะซ่าฟองขึ้นมา
ให้พี่ แอลเป็นคนลีนเบใส่น้ำแข็งเอาลูกพี่แอลลีนเป็น
ขอบคุณค่ะ
แก้ว
คนนี้ล่ะทำอะไรคนนี้
พักก่อนพักก่อน
คนนี้ทำอะไร
แล้วค่อยลิ้นเพิ่มอีกทีนึง
อย่ากัดช้อน
แต่เพิ่งให้มันฟองสบู่ออกก่อน
ได้ค่ะลิ้นเลยค่ะ
อาลินเลยลูก
ลิ้นได้แล้วค่ะ อีกอีกได้อีก
แค่นี้
โอเคอย่างนี้ค่ะกำลังดีค่ะปิดฝาปิดฝาด้วยค่ะปิดฝาก่อน
เวลา
ย่าเราน้ำอะไร
ย่าเอาน้ำเปล่าแต่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะคะ
ย่าเอาน้ำอะไรคะ
น้ำเปล่าค่ะ
พูดเพราะ
เบต้าก็ อันนี้น้ำแข็งแค่ไม่อยู่ มีน้ำแข็ง
ได้
อ๋ออันนี้ไม่มีใครกินนี่เอง
ของเบไงของเบกับพี่แอลไง
นี่ไงของหนู
จ้าขอบใจมาก
เอาแคบหมูมั้งคะ
อันนี้ของเบ เบต้าลินเอง
อ้าว
<laughs> ก็พี่ลินเป็น อันนี้ไม่ใช่ของเบต้า
อะไรของเบเอาเถอะค่ะเดี๋ยวมันจะหกค่ะ
ต้าลินไม่เป็น
แต่ครั้งต่อไปเบกินหมดเบค่อยมาลินเองก็ได้ค่ะ
หนูจะลินเองแล้วหนูจะไม่ให้ใครลินให้เลย
ปิดฝาถังน้ำแข็งแล้วก็เอาไว้ฝั่งนู้นดีไหม
แม่ไม่เอาใช่ไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่มีแก้วน้ำ
อันนี้เลื่อนถังน้ำแข็งไปขอบๆทางนู้นเลยค่ะ
โอ้ย
อืมเบ
โอเคค่ะพี่แอลดันขวดเป๊ปซี่เข้ามาตรงใกล้ๆถังน้ำแข็งเลยค่ะ โอเคค่ะ
มาอย่าทำแบบนี้มา
ขอบคุณมากค่ะพนักงานดีจังเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ทิปเลย เอ๊ะ โทรศัพท์ญาติเพื่อน
อู้อาหารมาเร็วจังเลยค่ะมาแล้วค่ะเบขยับนิดนึงค่ะ ว้าว <laughs> มาเบขยับจานมาให้หน่อยค่ะ
ไม่มัวแต่มองห้างเขาสวย
อืม
ที่มอง
อันนี้อะไรเหรอคะ
อายุเท่าไหร่
อืม
เขา50 กว่า
มันจะมองแบบว่าสวยอะไรอย่างเงี้ย มองป่าดู
อืม
เห็นเปล่าผม
นี่
อะไรคะ
มีปูนิ่มค่
พี่เขาบอกว่าย่าสวย
ทำไมหรอ
ะ มี
พี่เขาชมว่าย่าสวย
กุ้งผัดซอสมะขามค่ะแล้วก็อันนี้
แจกถ้วยแจกอะไรได้
ต้มยำกุ้งน้ำใสค่ะ
ค่ะพี่แอลแจกจานกับช้อนส้อมเลยค่ะ
ว้าว
จานแล้วก็ใส่
เบต้าแจกจานเบต้าแจกจานเปี้ยป้าจอดสองซ่อมโอเค ไปแจกจาน
โอเค มาค่ะพนักงานแจกจานค่ะ อันนี้พนักงานช้อนส้อมค่ะ
ไม่เสียนี่ของหนู
เลือกของตัวเองเลือก
อันไหนคะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยป้า อย่าแจกให้เบต้านะ ถ้วยด้วย อย่าแจกให้เบต้านะเบต้าแจกถ้วยก่อน
เอาช้อนน้องเล่นแล้วนี่
ขอ พี่ฟ้าขอแจก ขอถ้วยหน่อย ขอแจก
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่มีกระดาษอะไรเลย
อืม
แม่ได้ถ้วยยัง
มีอยู่
ไอ้กระดาษมันอยู่ข้างล่าง
พี่เบค่ะพี่เบจะเอากระดาษทิชชู่ตรงนั้นหน่อยลูก
พี่ฟ้ายังไม่มีจาน
กระดาษทิชชู่
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเบให้เบเอาก็ได้ค่ะ
ได้จำส่ง
สวยนะคุณป้า
ได้ค่ะ อืม
อยากเป็นแบบนั้น
อืม
30นิดๆเองอ่ะ
อืม
แก่แล้วเนี่ย กินอะไรมาคะคุณป้า
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
อะไรนะคะ
เขาเห็นเราผมงอกไงเขาแปลกใจ
ไม่ใช่ เบต้าแจกเอง ได้แล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
เบต้าจะช้อนส้อม
เรียบร้อยค่ะมา
อันนี้ของใครเบต้ามีช้อน ก็ได้
ไม่มีกระดาษ
โอเคเดี๋ยวป้าตักข้าวแจกนะคะ
แต่ข้าวใส่ปุ๊บก็ติด แล้วปลาหมึกทอดก็เอามาไว้ตรงนี้
ได้ค่ะ
กุ้งชุบแป้งทอดก็เอามาไว้ตรงนี้
ได้ค่ะ
ค่ะ แม่ค่ะโทรศัพท์ดูสาวๆคุณอะไรคะ
อะไรคะ
จีโร่จะพีชี่เหรอโอเคพีชี่
ขออุ้ยโทรศัพท์ยากร้อน
ป้าเป็นพนักงานแจกข้าว
โอ้ ชุบแป้งทอด
ขอแก้วน้ำนั่น แครงอีกใครกินหอยแครง
หนูจะกินกุ้งชุบแป้งทอดหนูกินน้ำจิ้มบ๊วย
ได้
โอ้โหกินให้หมดก่อนจ้ะแล้วค่อยน้ำก่อน
ให้น้ำใส่ถ้วยนี้ให้หนูเลยใส่ ถ้วยนี้นะมันต้องมีช้อนเล็กเพราะว่า ตรงนี้น่ะมันสำหรับใส่ ตับของมัน อย่างเช่นกุ้ง ชุบแป้งทอดปลาหมึก ไป
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกด้วยมีปลาหมึกด้วย
หาปลาหมึก
น้ำปลาไว้ผิดเลย
มามามา
เอาแต่ปลาหมึกนะ
จับน้องนะลูก น้องเก็บไว้น้องเก็บไว้น้องเก็บ
ค่ะ
เอาแก้วนั้นเอาแก้วนั้นให้น้องเลย แก้วของน้อง
ตาดูจานที่
เอาแก้ว
อืมแม่เอา
หนูบอกว่าเอาจุ้มไปไหนเนี่ย ตาไม่มีชนตัก ปูไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะตรงนี้มันเต็มแล้วไว้น้ำจิ้มไว้ไหนปูไว้ ปูไว้ ป๊าป๊าบ้าเหรอ
ค่ะกินไปค่ะ อยากคิดได้อะไรเพิ่มบอกนะคะ
เห็นไหมป๊าป๊าทำไมช้อนส้อมหนูเป็นอะไรมาไม่อร่อยเลย
อ๋อกินเถอะค่ะ
ปูนิ่มไม่อร่อย กินหมดแค่นั้นก็พอ
หนูไม่ชอบอันนี้มัน
ตายไม่กินปลาหมึก
มันกินได้ทั้งอันเลยนะคะ
หล่น มันขม
หยุดหยุดมันเปื้อนแล้ว กิน
ไม่น่าขมนะคะแสดงว่าหนูกินโดนกระเทียมไปค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เบแอลอย่าทำโทรศัพท์แม่แบบนั้นสิ
กินด้วยแล้วก็ เทียมอะไรคะ
พี่อัลฟาน่าจะกินโดนกระเทียมค่ะเลยพี่อัลฟารู้สึกว่ามันขมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ขมค่ะ
ไม่ยอมอยู่เลยใช่ไหม พอได้เดินแล้ว
นั่งกับย่าไหม ป้าตัดให้หน่อย
กัดอะไรคะ หนูจับกัดกินเลยก็ได้ค่ะ
จับตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ค่ะถ้ากัดเลยค่ะ
หาย่าไหม
เดี๋ยวกินค่ะ
นี่หอยแครง นี้ชอบ แม่ดูเปิดไหม
ฮะ
เปิดเบบี้ชาร์คให้ดู ดูโปเกมอนดูโปเกมอนดูโปเกมอนแม่เปิด
<laughs> ตาไม่ตายเขาตาไม่ตาย
ไม่ได้อ่ะเดินไปเดินมาตก แอลนั่งกินดีๆ ถ้าไม่ถูกฟ้าก็ตัก
อ่า
มามือปีกไก่ทอดเกลือ
เย่
อ่ะลองชิมดู
ไหนปีกไก่ทอดเกลือ
ร้อนค่ะเดี๋ยวรอก่อน
ปลาหมึกปลอม ดูดิเอง ปลาหมึกปลอม
อ่า ร้อนนะครับระวัง
ป๊าป๊าปลาหมึกปลอม
อ่าหอมหัวใหญ่ค่ะ
อ๋อไม่กินอ่ะ
ไม่กินก็วาง
ความควายเหรอ
มากัน
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งเดี๋ยวตัวกิน ห้องน้ำอ่ะอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนห้องน้ำห้องน้ำ
แม่ขอทิชชู่
หลายชนิดหลายชนิด นะ หลายชนิด
ดังแล้วลุกขึ้นยาก
ชนิด หลายชนิดชนะ นิด ชนะ
อะไรบอกว่าหายากขนาดนั้น ตั้งใจกินค่ะ
แล้วนี่
หอยแครงอร่อยดีนะ
อาหารนานาชาติ นานา ก็ดูสิ วันอาทิตย์ เฮ้ย เสาร์อาทิตย์
เอาปีกไก่ให้มาเดี๋ยวป้าแทะให้ป้าชอบแทะ
วันนี้หมดด้วยไหมอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวก็จะแทะเหมือนกันครับ
นี่ อะไรอ่ะ หัวหอมเหรอ
กระเทียมมั้งคะ
โอ้ใช่กระเทียม
อืม
มันหนู
อ่า ตอนเข้ามาเนี่ยไม่สังเกตดู ตัวถังนั้นอ่ะมันมีปู
มีปู
เออย่าเห็นมีปูเนื้อไงปู
แม่ อันนี้ไม่มีอะไรเลยส่วนอันนี้ไม้เอกไม้โทแล้วก็ไม้จัตวาก็ไม้ตีเหรอคะ เตีย ตี เตีย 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 ไม่ใช่เตีย เตีย เตีย เตียไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่บอก
ก็ห้าไงเนี่ย
ก็หนูบอกว่าไม่ใช่แบบนี้ เตียเสียเตียเตียเสียไม่ใช่ มันคือว่า
กระปุกลูกไม่เอา แม่พูดครั้งเดียวแล้วคือหยุด ครั้งเดียวแล้วคือหยุด ครั้งเดียวแล้วคือหยุด
อะไรคะ
เขาบอกว่าห้ามเต้น How you like that นี่ไงท่าเห็นไหม How you like that ไงเขาบอกห้าม
ทำไมเขาห้ามล่ะ แม่
เพราะว่าเดี๋ยวตกน้ำ
ตกน้ำอายุไร
เห็นไหมใช่ไหมใช่ท่า How you like that ไหม
ไม่ใช่อายุไร
How you like that เต้นยังไง
เต้นอยู่กำลังเต้นบึ้ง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 ตกน้ำไป ตกไป ให้อะไรเต้นให้อะไรเต้น
ไม่ใช่บาวนั่น
น้องยัง
มีแล้วนะแม่ส้ม
มีอะไรหรอ
สวัสดีค่ะมีความรู้สึกเป็นไงคะที่เจอร้านเค้ก
ดีใจค่ะ
พี่แอลเป็นไงคะ
หนักอะไร
พี่เบย์เดี๋ยวรอกินอะไรคะ
ละเมอ
<laughs> ละเมออยู่ค่ะ
เอานั่ง
ตื่นเร็วตื่น
<laughs>